สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ กับวา เครือวัลย์นะครับวันนี้จะมาแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับ วิธีการดูพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว และพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ไหนนะครับที่ เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ น่าเก็บนะครับ และก็สามารถเก็บได้ สำหรับ ในเนื้อในพิมพ์ที่น่าเก็บนะครับผมจะ พยายาม หยิบยกมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆและก็พี่ๆนะครับได้ดูนะครับว่า เนื้อไหนพิมพ์ไหนสมควรเก็บนะครับ เพราะณปัจจุบันนั้น ก็ พระที่ผมได้หยิบยกมาก็ อาจจะพบเห็นตามท้องตลาดบ้างแล้วก็ คนมองข้ามบ้างนะครับเพราะว่าเนื้อนี้จะเป็นเนื้อที่ ต่อไปอาจจะมี มูลค่าที่ไม่สามารถซื้อขายกันได้นะครับใน พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วในพิมพ์นี้แล้วก็ในเนื้อนี้นะครับ สำหรับพระปิดตาในพิมพ์ที่ผมจะหยิบยกแล้วก็ ให้เพื่อนๆและพี่ๆได้ดูนะครับก็จะมี หนึ่ง พิมพ์เนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ สอง เนื้อผงพุทธคุณ จุ่มรัก สาม เนื้อผงพุทธคุณปุกลักนะครับ ในสำหรับสามพิมพ์นี้นะครับก็ จะให้เพื่อนๆและพี่ๆนะครับได้ ดูนะครับว่า ทั้งสามพิมพ์นี้นะครับ ถ้าเจอหรือพบเห็นนะครับก็ สามารถเก็บไว้ ใช้ในด้านพุทธคุณนั้นดีมากนะครับ ก็จะ เริ่มตั้งแต่เนื้อ ผงพุทธคุณนะครับสำหรับในเนื้อผงพุทธคุณนั้น ก็ พบเห็นได้น้อยนะครับณปัจจุบันก็อาจจะ ดูยากนิดนึงนะครับแต่ สำหรับเนื้อผงพุทธคุณจุ่มรักนะครับก็ อาจจะพบเห็นได้ บ้างนะครับก็มีหลายพิมพ์เหมือนกันนะครับเช่น หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ สอง พิมพ์กลาง สาม พิมพ์เล็ก สี่ หลังเรียบ ห้า หลังยัน แล้วก็หก พิมพ์เบี้ยแก้นะครับ พิมพ์เบี้ยแก้ก็จะต่างจากหลังเรียบก็คือหลังขององค์พระนะครับก็จะเป็น นูนๆนะครับก็จะเหมือนกับเบี้ยนะครับ สำหรับพิมพ์ต่อไปเป็นพิมพ์เนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับเนื้อผงพุทธคุณล้วนก็เช่นกันนะครับก็จะมี พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก หลังแบบ หลังเรียบ แล้วก็หลังเบี้ยนะครับ พระของหลวงพ่อแก้วนั้นก็จะสร้างมาคล้ายๆกันนะครับ ในเนื้อของ ส่วนเนื้อ คุกลักนะครับก็จะมี พิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก หลังแบบหลังยันหลังเบี้ย หลังเรียบ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับในการดูทั้งสามพิมพ์นี้ก็ ผมจะหยิบยกพระทั้งหมดนะครับที่สามารถให้เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ศึกษาได้ง่ายที่สุดใน แต่ละพิมพ์นะครับ หวังว่า แต่ละพิมพ์ที่ผมหยิบยกนั้น จะเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูพระปิดตาของ หลวงพ่อแก้วนะครับ ในโซนของวัดเครือวัลย์นะครับ วันนี้ผมจะมาหยิบยกของในโซนของวัดเครือวัลย์นะครับว่าเป็นเนื้ออย่างไร และเป็นพิมพ์อย่างไรนะครับ อย่างที่ผมได้เคยบอกกล่าวกับ เพื่อนๆและพี่ๆไปแล้วว่าในโซนของวัดเครือวัลย์นั้นจะเป็นเนื้อ ผงสีดำนะครับ จะไม่ใช่เนื้อ ผงสีแดงนะครับ ผงสีแดงนั้นจะไปอยู่ในโซนของวัดปากทะเลนะครับ สำหรับวันนี้นั้นผมว่าเครือวัลย์จะหยิบยกโซนของวัดเครือวัลย์นะครับว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ เป็นพิมพ์ยังไงบ้างนะครับ ผมว่าเครือวัลย์นั้นจะขึ้นรูปให้เพื่อนๆและพี่ๆได้ดูนะครับ แล้วก็ หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับในการที่เพื่อนๆและพี่ๆสำหรับนักสะสมพระเครื่องของหลวงพ่อแก้วของวัดเครือวัลย์นะครับวันนี้ผมจะ นำรูปภาพทั้งหมดของ พระ ของวัดเครือวัลย์นะครับที่ ผมนั้นได้พอเก็บและสะสมมานะครับ ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ จะ นำภาพต่างๆที่จะหยิบยกขึ้นมาได้ง่ายนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมวาเควัลย์ ขอกราบขอบพระคุณไว้ในที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ผม หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและ อี พี ต่างๆนะครับ ผมวาเครือวัลย์ก็ ขอกราบขอบพระคุณไว้ในที่นี้นะครับ ผมจะนำ รูปภาพแล้วก็เกร็ดความรู้นี้ หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ที่จะสะสม พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วสายวัดเครือวัลย์นะครับ ผมวาเครือวัลย์ขอกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ